เขตหนึ่งนะครับ เขตสองล็อกที่สองเขตสามเขตสี่ไปลงทะเบียนนะครับก่อนแล้วก็เหมือนเหมือน นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าว อี ที วี ก็นำท่านมาชมงานกศน.สัญจร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อว่างานมหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียน ภาคอีสาน ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ข้างหลังนี้เด็กๆก็เตรียมพร้อมที่จะมา ลงทะเบียนนะครับในช่วงเช้า เดี๋ยวสักครู่เราไปชมในช่วงของพิธีเปิดกันครับ
เพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วย
ผมลงไปแล้ว นะเหมือนสสแล้วครับ
ควรขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิด งานมหกรรม
ได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะ ให้สัญจรไปทุกจังหวัดนะครับทุกภาคจร สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียนภาคอีสานณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณครับ
ทุกจังหวัดนะครับผม นะครับอยู่ตรงนั้นนะฮะเพื่อการศึกษาทั่วประเทศ
นะครับเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และด้านอาชีพ
โดยเฉพาะภาคอีสานเราครับมีอยู่สิบสี่ศูนย์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมา
โดยเฉพาะเป็นการจัดกิจกรรมโดย
ร้อยเอ็ดนะครับขอนแก่นและจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนั้นยังเดินทางมาจากภาคเหนือ
เอาศูนย์วิทยาศาสตร์ทั้ง สิบหกแห่งศูนย์ฝึกทั้งสิบแห่ง นะครับที่ตั้งอยู่ในที่ตั้ง
นะครับภาค
ได้เคลื่อนที่หรือสัญจรไปตาม
กลางภาคใต้นะครับในขณะนี้
ภาคต่างๆ
ท่านผู้อำนวยการจะขออนุญาตนะครับสัมภาษณ์ออกทีวีก่อนนะครับอีกสักครู่ครับ
เพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษาของแต่ละจังหวัดนั้นเนี่ย ได้เข้าชมได้ศึกษาหาความรู้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาสังกัดประถมสังกัดมัธยมและสังกัดกศน.และสังกัดอาชีวศึกษานั้นได้มีโอกาสได้มาดูแลมาศึกษาเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียนในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะการที่พี่น้องประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษาจะเดินทางไปดูท้องฟ้าจำลองที่กรุงเทพเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายสูงแต่วันนี้เรานำโดมท้องฟ้าจำลองเนี่ยมาลงสู่ทุกจังหวัดในการสัญจรในครั้งนี้ฮะอย่างน้อยๆวันนี้ก็มีมาหกโดมเพื่อที่จะให้มีการฉายดวงดาวต่างๆมีการ เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะวิทยาศาสตร์ทาง เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ในประยุกต์ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนและนักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนด้านวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงครับโดยเฉพาะวันนี้มีการฝึกอาชีพ ถ้านักเรียนนักศึกษาคนใดต้องการอยากจะมีอาชีพมีงานทำ มีมีมีความสามารถไปประกอบอาชีพ อยู่ในสังคมนะครับแล้วก็มีรายได้เพื่อที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขก็เราก็มีการจัดอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนและนักเรียนนักศึกษาที่สนใจที่จะเรียนอาชีพถึงจะฝึกวันนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะฝึกอาชีพต่อไปในอนาคตได้นะครับเพราะว่าเรามีงบงบประมาณสองศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนไว้ให้สำหรับกศน.ทุกอำเภอทุกตำบลอยู่แล้วนะครับ
การเรียนรู้ครั้งนี้ก็เป็นนิทรรศการที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ได้นำมานะครับเป็น การเรียนรู้ที่ได้คัดเลือกมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับอย่างเช่นเรื่องดาราศาสตร์เรื่องชีวิตวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นกับวิทยาศาสตร์เรื่องของ ความรู้ทางด้านภาวะโลกร้อนต่างๆนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีฐานการเรียนรู้เป็นฐานๆไป นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะเข้าตามฐานต่างๆนะครับเราก็จะมีคู่มือนำชมให้ เป็นคล้ายพาสปอร์ตนะครับเมื่อนักเรียนนักศึกษานี่นำพาสปอร์ตเหล่านี้ไปผ่านฐานการเรียนรู้ต่างๆก็จะได้รับการรับรองนะครับโดยการประทับตราแล้วก็นำความรู้เนี่ยนำพาสปอร์ตนำคู่มือนี้นะมาขอใบรับรองได้เป็นเกียรติบัตรสำหรับการผ่านการชมนิทรรศการหรือการร่วมกิจกรรมในฐานต่างๆที่ทางศูนย์วิทย์ศูนย์ฝึกนำมาในวันนี้ครับ เกี่ยวกับการฝึกอาชีพนี่เราก็จะนำอาชีพที่มีความสนใจน่าสนใจแต่ละภูมิภาคนะครับเหนือภาคกลางภาคใต้เอามา แสดงสาธิตให้นักเรียนนักศึกษาหรือนักศึกษากศนที่มีความสนใจนี่ก็เลือกที่จะเข้าสู่อาชีพเหล่านั้นนะครับทั้งคหกรรมการเกษตรนะครับพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมเหล่านี้รวมทั้ง ไอ ซี ที คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นความรู้วิชาชีพใหม่ๆนี่เราก็นำมาเสนอให้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกเอาครับ
ครับที่ผ่านไปก็คือบรรยากาศในพิธีเปิดนะครับ ท่านเลขาธิการกศนท่านประเสริฐบุญเรืองท่านก็ได้กล่าวในพิธีเปิดแล้วก็ ให้สัมภาษณ์ไปส่วนหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานนี้ครับ ซึ่งบรรยากาศในงานนี้ก็ มีน้องๆเต็มกันไปหมดเลยครับเดินไปรอบๆงานก็มีทั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับมาร่วมกัน ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับตรงนี้เด็กๆเขาได้รับการ
เกี่ยวกับการดูดวงอาทิตย์ในตอนกลางวันนะครับผมคือต้องดูผ่านอุปกรณ์ที่ทำมาพิเศษเพื่อดูดวงอาทิตย์อย่างเดียวเท่านั้นถ้ามองด้วยตาเปล่านี้มีโอกาสถึงตาบอดได้ครับผมในตัวนี้เราจึงใช้กล้องพิเศษที่ว่าทำดูดวงอาทิตย์โดยเฉพาะ ศึกษาดวงอาทิตย์ครับผมว่าคนเรามองเห็นปกติเห็นแต่แค่แสงมันไม่เห็นพื้นผิวแต่เราผ่านตัวนี้เราจะเห็นพื้นผิวแล้วเปลวความร้อนที่มันพุ่งแล้วออกมา
ทำยากไหมภาษาจีนวันนี้ ไม่ยากเนาะสนใจเรียนต่อไหมอ่ะ
เรายังมีอะไรให้ดูอีกนะคะ พวกเราสามารถดูที่
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะครับก็ยินดีต้อน
เอาไอ้นี่เข้าไปอยู่แถวนี้เป็นสามชุด
ครับคุณผู้ชมครับและที่เห็นทั้งหมดไปนั้นคือภาพงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และอาชีพสู่อาเซียนภาคอีสานที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับงานนี้นะครับยังมีวันที่สิบห้าวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับ ก็นักเรียนในละแวกใกล้ๆจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ยังสามารถมาเยี่ยมชมงานนี้ได้นะครับ หลังจากงานนี้แล้วก็จะเคลื่อนไปที่จังหวัดบึงกาฬครับแล้วก็จังหวัดหนองคายแล้วก็ไปที่จังหวัดสกลนครครับก็มีจังหวัดละสามวันสามวันถัดต่อกันไปครับ เด็กๆที่นี่ก็ได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์กันอย่างเต็มอิ่มเลยครับ